กราบสวัสดีจ้า FC ทุกคนนะ วันนี้มาสายหน่อยนะคะทุกคน ก่อนอื่นเลยใครเห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะ วันนี้เราก็มาลงให้เหมือนเดิมนะ คือดาวลาวสตาร์ VIP ของวันที่ 8 นะ ทุกคนนะ วันนี้เรามาแบบรัวๆเร็วๆเลยนะ ก็ให้รูด1นะคะ วิ่ง 3 วิน 1 3 2 0 นะคะ 1320 คือวิน 4 ตัวนะ ตัวเจาะก็ตามนี้เลยนะ ตัวเจาะนะคะตามนี้เลย อันนี้มาจากห้อง VIP เลยนะ ทุกคนนะ <coughs> ต่อมาจะเป็น ดาวสตาร์นะคะ ดาวสตาร์ของวันที่ 9 นะ รูด 0 วิน 4 ตัวนะคะ ก็คือ 9 8 0 4 แต่ถ้าใครอยากได้ 6 ตัวก็ เพิ่ม 72 ไปอีกนะคะ ทุกคนนะ ก็ตามนี้เลยนะคะทุกคน ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 9 นะ ของวันที่ 9 แต่เราลงวันที่ผิดเป็นวันที่ 8 นะ ก็ให้ทุกคนวิ่ง 6 ลูด 1 เอ้ย ลูด 6 วิ่ง 1 วิน 4 ตัว 1 6 4 5 ถ้าอยากได้ 6 ตัวก็เพิ่ม 32 ไปนะคะทุกคน ชุดเจาะก็ตามนี้เลยนะคะ ต่อมาจะเป็น ลาวประตูชัยนะคะของวันที่ 9 ลูด 8 วิ่ง 4 วิน 4 วิน 8 4 5 3 ถ้าอยากได้เพิ่มก็ 26 ไปนะคะ ตัวนี้นะ ตัวเจาะตามนี้เลยนะคะทุกคน ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์ปกติของวันที่ 9 นะคะ เราจะให้ทุกคนรูด 3 วิ่ง 6 นะคะ ตัวเจาะก็ ตัววิน 4 ตัว 3 6 1 0 นะจ๊ะทุกคนนะ ตามนี้เลยตามนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ SB และถ้าใคร อยากจะเข้าห้อง VIP นะ ตามนี้เลยนะคะ UUI 2424 นะ UUI 2424 เลยนะ ID ตามนี้เลยนะ ก็จะมีค่าเข้านะ โปรหมดแล้วนะ เพราะครบแล้ว ครบคนแล้วก็อยู่ที่ราคา 599 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนอยู่ได้ตลอดชีพ หรือถ้าใครอยากจะเรียนสูตรคอร์สฐาน 15 ช่องได้เลยนะคะ ก็อยู่ที่ราคา 1,500 นะ ถ้าใครทำสูตรนี้เป็นนะ บอกได้เลยว่าโคตรเซียนมากๆนะคะทุกคน โอเคนะ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อ สวัสดีจ้า